าง
เออ
ไม่เจอกันนานเลยมาร่วมงานเป็นไงบ้าง
ไม่เจอกันนานเลยเป็นไง
มาร่วม
มา
บ้างเหรอครับ
งานวันนี้เป็นไงบ้าง
ร่วมงาน
อ๋อมาร่วมงานวันนี้เป็นไงบ้างอ๋อดีครับผมดีดีดีก็เอ่อขอบคุณ King Stella มากๆครับที่ให้เกียรติพวกเรามาแล้วก็เอ่อดีใจมากที่วันนี้แฟนๆมาหาเราด้วยครับผม
เป็นไงบ้างมาร่วมงาน
พี่โพสล่า
ครับผมก็ก็ดีใจครับที่ที่มีกิจกรรมนี้เกิดขึ้นเพราะว่าก็เป็นกิจกรรมที่อ่าจองล่วงหน้าไว้นานแล้วเนาะก็เลยอ่าตั้งตารอที่จะมาเจอแฟนคลับอะไรเงี้ยที่นี่แล้วก็ขอบคุณ King Sierra นะครับที่จัดงานดีๆแบบนี้นะครับผมก็
เป็นงานที่
อะไรครับ
อบอุ่นอบอวนเหมือนเดิม
อบอุ่นบรรยากาศก็เป็นบรรยากาศใหม่ๆอะไรเงี้ยเออมีความสสงบขึ้นแล้วสำรวมขึ้นอะไรเงี้ยแล้วแต่ว่าก็พยายามทำหน้าที่ของตัวเองของพวกเราให้ดีที่สุดอะไรเงี้ยครับที่ที่ได้รับมอบหมายไปแล้วอะไรเงี้ยใช่
ถ้าพูดถึงเรื่องความหอมเราชอบกลิ่นประมาณไหน
กินเหรอครับ
แต่ละคนถ้าต้องมี
สำหรับผมแล้วชอบชอบชอบเป็นหวานๆหน่อยใช่ใช่
เพราะว่ามัน
เพราะว่าเป็นคนหวานๆเออเป็นผู้ชายสายหวานก็จะมีความแบบว่าอ่า
เอ
fruity fruity นิดนึงในห้องครับใช่ก็ใช้ King Sierra เป็นสีชมพูครับผมใช่ใช่ห้อง
พี่เจมส์ล่ะ
ครับผมผมก็เอ่อจริงๆชอบทุกสีเลยครับผมแต่ว่าถ้าส่วนตัวนะผมจะเอา อ่าลัชราวครับผมไว้ในห้องนอนแล้วก็ในไว้ในห้องน้ำใช่เพราะว่าส่วนตัวชอบกลิ่นอย่างนี้อยู่แล้วด้วยแล้วก็เอ่อด้วยความที่เอ่อเราเป็นคนที่ชอบอะไรที่มัน fresh fresh หน่อยก็จะชอบสิ่งนี้
อืมคิดว่าถ้ามันต้องมีมันต้องมีอยู่ในห้องไหน ในบ้านเราถ้ามันจะต้องมี
จริงๆเอ่อมีไว้ทุกห้องเลยก็ดีครับผมเพราะว่าเอ่อแต่ละห้องก็จะมีหลายๆ feel เนาะ
อ่า
ห้องไหนที่เราต้องการที่จะพักผ่อนก็จะเป็นเอ่ออ่ะอาจจะเป็น calming อะไรสักนิดหนึ่งแล้วก็ถ้าเป็นห้องที่เราอยาก active หน่อยก็เป็นอีกสีหนึ่งเลยครับผมก็ใช้ได้หลายๆ mood แล้วกันแต่ละห้องก็มีเอ่อการใช้งานที่แตกต่างไปแล้วก็กลิ่นแต่ละกลิ่นก็อยู่ เอ่อในความเหมาะสมของแต่ละที่แล้วกันครับผม
เรียกว่าทุกห้องก็คือติดได้เลยทุกกลิ่น
ติดได้เลยทุกกลิ่นใช่
ไม่ปวดหัวใช่ไหม
อะไรครับ
เอาออกห้องนี้ห้องนอนกลิ่นนี้
เออจมูกโคจมูกแบบรับไม่ทัน
หรือว่ายังไง
ผมเป็นคนจมูกดีอยู่แล้ว
ไม่
อ่า
ใช่แล้วก็กลิ่นของเขาก็ดีอยู่แล้วด้วยเป็นมิตรต่อธรรมชาติสุดๆครับผม
เอ่อ
ถ้าคิดเปรียบเทียบกันอ่ะ
จริง
คล้ายกับสีไหนบ้าง
โค้ชกับโค้ชโค้ช ห้องไหนต้องมีกลิ่นไหน
ห้องไหนต้องมีกลิ่นไหนเหรอที่ก็อย่างที่เจมีไนน์บอกคือมีหลายๆกลิ่นมันมีสี่ทั้งหมดสี่กลิ่นอะไรเงี้ยแต่ว่ามีสามรูปแบบอะไรเงี้ยก็ซื้อกันแล้วก็ตามความเหมาะสมแหละว่าเออห้องไหนจะเป็นกลิ่นไหนบ้างอะไรเงี้ยใช่
เออห้องนอนแล้วล่ะห้องนอนเราอยากไม่กินกันในห้องนอน
ห้องนอนเหรอครับก็เป็นกลิ่นสีชมพูผมชอบสีชมพูแล้วก็ห้องน้ำอาจจะเป็นสี สีฟ้าแล้วกัน calm calm time ใช่
แล้วถ้าด้อมคุณหนูอยากให้ได้กลิ่นไหน
ห้องคุณหนู
อะไรนะครับ
ด้อมเราอ่ะเออกลิ่นไหน
ห้องคุณหนู
ก็ที่จริงนอกคนหนูเป็นเป็นอิสระ
เป็นอิสระ
ก็คือ
กลิ่นแค่
ให้ทั้งหมดเลย
รวมเหรอ
สี่กลิ่นฉีดไปเลยสี่กลิ่น
อ่า
เป็นแบบผสม ใช่
อ๋อ
ก็เป็น mix ไปเลย
ถ้าเลือกให้เจมส์กับโฟร์ทอะโฟร์ทจะเลือกอะไรให้เจมส์เจมส์จะเลือก
เออ
ถ้าเจมเหรอ
ถ้าไม่ใช่สิ่งที่เจมส์เลือกไปเมื่อกี้โค้ช
ก็จะเป็น calm time
นี่
อยากให้สงบ ผ่อนคลาย
อืม
ใช่เพราะว่าเราทำงานเหนื่อยมาแล้ว
ของผมก็
ใช่
<laughs> ผมผมก็ตามตามที่โค้ชชอบเลยครับผมก็เป็น Blossom ครับผมเพราะว่าโค้ชชอบหวาน
อืม อ่ะให้ฝากหน่อยกับ
ฝากเลยค่ะ
คุณฝาก
ครับผมก็ฝาก King Stella ด้วยนะครับผมก็ไปซื้อกันได้ไปอ่า สร้างบรรยากาศดีๆภายในห้องภายในบ้านของคุณอะไรเงี้ยก็ใช้ King Stella กันมีทั้งสี่กลิ่นเลย
ครับผม
แล้วก็มีสามรูปแบบก็ไปเลือกสรรได้ตามความเหมาะสมของตัวเองครับ
ครับผม ถูกต้องครับผม
อ่ะยังไงบ้างเพิ่งกลับมาจากอเมริกา
ใช่
ใช่ มีความสุขมากครับผมก็ได้ไปเจอแฟนๆที่ แอล เอ แล้วก็แฟนๆที่เดนเวอร์ครับผมครั้งที่แล้วผมไปเดนเวอร์คนเดียวเนาะครั้งนี้มีโฟร์ทไปด้วยก็สนุกมากๆครับผมแฟนๆก็มี energy ต้อนรับเราอย่างดีครับผมแล้วก็อ่าอาหารอร่อยบรรยากาศดีมากครับผมได้ทำอะไรที่ ชอบครับผม
ความแปลกใหม่ในครั้งนี้เป็นไงบ้างเพราะว่า
เอออะไรใหม่ๆที่เราไปรู้สึกแบบว่าไม่เคยเห็นหรือว่าว้าว แฟนคลับที่นั่นเป็นยังไง
คุณมีไหม
มีมีผมรู้สึกว่าแฟนคลับที่ที่อเมริกา energy ดีมากเลยครับเวลาแบบ เขาถามเขาถามว่าว่า can I do like who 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 if I go to Thailand
บิวอ่ะบิวอ่ะแก
เออบิวบิว
ใช่เขาเขาถามว่าถ้าสมมติว่าเขาเนี่ยมาไทยแลนด์เขาสามารถโฮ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 ใส่ได้ไหมจะตกใจไหมเขาบอกโอเคทำได้อะไรเงี้ยก็ถ้าสมมติว่ามีกลุ่มคนที่ว่าคู่คู่คู่ให้รู้ไว้นั่นคือ
อ่า
คนอเมริกา
มาจากอเมริกาแถวแถวใช่แถวแถวเดนเวอร์
มาจากอเมริกา อ่า
ใช่ครับผมเขาก็
มันเป็นการส่งสัญญาณอย่างเงี้ยเหรอ
มันเหมือนว่าเป็นการ boost energy
เป็นการ ทำให้ฮึ
บิวเป็น
เรานะ
ฮึกเหิม
energy เพิ่ม energy
ใช่
ฮึกเหิมฮึกเหิม
มันเพิ่ม energy เราเออแล้วก็รู้สึกว่าเออดีว่ะเป็นอีกอีกวาฟหนึ่งที่ที่เขาทำมาแล้วรู้สึกเอ้ย อะไรวะเนี่ยแต่ว่าเออดีครับ
แล้วเรามีแนะนำไหมว่าถ้ามาเมืองไทยมันจะต้องแบบเบาลงกว่านี้ไหมหรือว่ามันจะต้องแบบยังไง
แรงอย่างนี้แหละชอบ
อ่าเอ้ย ช่วงนี้อาจจะเบาลงหน่อยแต่ว่าเออถ้าสถานการณ์มันโอเคก็ก็เออมา
อ่า อ่า
มันจอยกันได้ในคอนเสิร์ตนะมันจะได้สนุกไง
เออจะจอยได้จะจอยได้
ใช่ครับผม
อ่าแล้วเจมอะไรที่รู้สึกใหม่
นะครับผม ไม่ใหม่เหรอ เออ ก็ อะไรแบบเออมันจะมีช่วงหนึ่งที่ผมอยู่ต่อครับผมก็ผมได้ไปดูแบบพวกเอ่อมหาลัยแล้วก็ดูพวกอะไรที่เขาทำทำกันไปเจอเพื่อนๆที่นู่นครับผมก็รู้สึกเออสนุกดีเป็นอะไรใหม่ๆครับผมเพราะว่าก็บรรยากาศมหาลัยที่นี่กับมหาลัยที่นู่นมันต่างกันมากครับผมอืมแล้วก็ได้นี่แหละก็ไปตีกอล์ฟไปทำนู่นทำนี่สนุกครับผมสนุกมาก
เลยเป็นเลยเป็นที่มาที่บอกว่าโพสต์ว่าอยากไปเรียนต่อเมืองนอกเลยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ๆอยากไปเรียนต่อ
เอ้ยยังไม่ไปผมยังอยู่วงการอยู่
เออหลายคนตกใจนึกว่าจะตัดสินใจไปแล้วอะไรอย่างเงี้
อ่าอ่าอ่า
ยัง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 ผมผมแค่เรียกว่าอะไรเออดูแล้วอุ๊ยน่าน่าเรียนนะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยเพราะแบบ
ย
เออในมหาลัยมีมีโบว์ลิ่งด้วยมีนู่นนี่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันเป็นบรรยากาศที่แตกต่างแล้วกันก็ชอบครับผมแต่ว่ายังยังไม่ได้ไปยังไม่ได้ยังอยู่ในวงการอยู่ทุกคนไม่ต้อง
ยังอยู่นะ
ไม่ต้องห่วงนะ
อ๋อยังยังไม่ได้แบบมีการพักผ่อนไม่ได้มีการแบบ
ยัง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 อยู่ในวงการอยู่
เออเพราะบ้านยังยังอยู่
บ้านยังต้องทำอยู่ใช่ครับใช่ใช่ไม่แต่ก็อยากอยู่ทุกคนด้วยแหละก็ยังมีความสุขกับการทำงานตรงนี้อยู่ครับผม
บ้านยังสร้างอยู่ เออ อ่า แต่มันมีแผนในหัวไหมของเจมเองอะมันมีแผนในหัวว่าอยากไปตรงนั้นนะเรียนต่อถ้ามันมีโอกาส
ก็อยากอยากเรียนต่ออยู่แล้วครับผมก็เอ่อถ้าไว้ไว้มีโอกาสละกันแต่ว่าอีกอีกอีกนานเลยครับ
อ่ายืนยันไม่นานเลย
ใช่ใช่ อีกนานเลยอีกนานเลยทุกคนไม่ต้องห่วงยังยังยังอยู่ให้เห็นหน้ากันอยู่ครับผม
เออเออแต่นอกจากแฟนมีตแล้ว
แบบระยะสั้นก็ไม่มี
อะไรอะไรนะครับ
แบบระยะสั้นก็ไม่มีใช่ไหมแบบบางทีเขาไปแบบหกเดือนไปเรียนหกเดือนอะไรอย่างเงี้ยไปเรียน
อ๋อยังครับผมเพราะว่าเออมันจะมีช่วงหนึ่งที่เพื่อนผมไปเรียนแลกเปลี่ยนกันเรียบร้อยแล้วแต่ว่าผมไม่ได้ไปผมก็ทำงานอยู่ ใช่ก็เป็นฝึกงานแทนอันนั้นก็ ก็ผ่านช่วงเวลานั้นไปแล้วครับผมก็น่าจะอีกยาวเลยกว่าที่จะได้ไปครับ
นอกจาก fan meet แล้วยังเห็นในในจีที่ทุกคนทั้งสองคนไม่ได้ไปใช้ชีวิต
ใช่ใช่
เป็นตัวเองมันเป็นยังไงบ้างมันดูเป็น
ก็ดีนะผมรู้สึกว่า ก็เป็นอีกวายหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าหลงรัก
เออเออ
อเมริกานะไม่แปลกใจเลยที่เออเจมีไนน์มีความรู้สึกอยากจะเรียนต่อเพราะว่าเออประเทศเขาก็มีวายที่แบบว่าเออพออยู่แล้วรู้สึกว่า
วัฒนธรรม
เหมือนเหมือนเหมือนเราอยู่ที่นี่แล้วแล้วแล้วเราทำงานทุกวันอะไรเงี้ยชีวิตเรามันก็จะเร็วมากเร็วมากเร็วมากแต่ว่าพอไปอยู่นู่นอ่ะเหมือนชีวิตเรามันช้าลงอะไรเงี้ยเดินไปอ่าเดินไปมอบ้างเดินไปแบบว่าช้อปปิ้งช้อปปิ้งเสร็จแล้วกลับมาเล่นกีฬาอะไรเงี้ยมันก็จะมีบ้านของที่เป็นที่เป็น
เออ
organizer จัดงานอะไรเงี้ยก็เออก็มีแบบครอบครัวเขาก็มีหลายคนแล้วเขาก็ดูแลดีมากอะไรเงี้ยแล้วก็เล่นนู่นเล่นนี่กันทำให้แบบว่าเออมันเป็นความแบบความสงบอีกอีกอย่างหนึ่งที่ที่ที่ เออที่ที่มันดีอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนได้ไปพักผ่อนด้วยครับก็ต้องขอบคุณขอบคุณที่ได้
มันได้ มันได้ relax ขนาดไหน
ใช่ใช่มันได้ไปผ่อนคลายอะไรเงี้ยใช่จากจากที่ไทยที่เราเออเราทำงานมาเหนื่อยๆอะไรเงี้ยไปที่นั่นก็แบบว่าอากาศมันดีด้วยแหละก็แล้วก็เย็นเย็นสบายสบายใช่
จอยอย่างนี้เหรอ
จอยจอย
ก็ก็ไปไปพักผ่อนเต็มที่เลยครับพร้อมมาลุยงานที่ประเทศไทยแล้วแต่ว่าคือผมคิดถึงประเทศไทยอยู่แล้วเพราะว่าแฟนคลับเราอยู่นี่คนคนของเราอยู่นี่อะไรเงี้ย
ถูกต้อง
อ่ะ
ใช่แต่ก็มีแฟนที่นู่นด้วยนะแต่ว่าหมายถึงว่าคนคนของเรามันอยู่นี่ครอบครัวเราอยู่นี่อะไรเงี้ยใช่
อย่างเวลาไปนู่นไปนี่มีคนจำเราได้มั้ย
มีนะคือไปห้างผมก็ตกใจเหมือนกันเซอร์ไพรส์มากวันนั้นไปไปเดินห้างแล้วก็คนที่เดนเวอร์ครับไปห้างแล้วก็ are you Fourth are you Fourth เหมือนแล้วเหมือนเขาจะเปิดรูปตอนที่ไป fashion week ให้ดูอะไรเงี้ยแล้วก็บอกเฮ้ยเซอร์ไพรส์มากอะไรเงี้ยแล้วเขาขอถ่ายรูปคือโชคร้ายพอดีคือคือก็ เราเดินทางไปกับอีกกลุ่มหนึ่งอะไรเงี้ยไม่ได้ถ่ายก็ขอโทษทีแต่ว่าถ้าเจอกันก็ทักกันได้นะครับผม
อ่า เออเราดีใจมาที่เราเป็นที่รู้จักในทุกมุมโลกที่เราไป
โอ้ดีใจมากแล้วก็เซอร์ไพรส์มากครับไม่คิดว่าเออเขาจะรู้จัก เออดาราไทยด้วยอะไรเงี้ยใช่เพราะว่าดาราของเขาก็เป็นฮอลลีวูดอะไรเงี้ยแล้วก็เราก็เป็นตัวเล็กๆที่ที่เอออาจจะผ่านหน้าผ่าน feed เขาบ้างอะไรเงี้ยก็ดีใจมากที่เอออย่างน้อยก็เขารู้จักครับผม
อ่าพี่เจเป็นไงได้ไปใช้ชีวิตที่นู่นโดยที่ยังไม่ต้องทำงาน
ครับผม โดยที่ไม่ต้องทำงานเหรอ
ใช่ใช่ใช่ happy happy
ชอบดีเหรอ
เออก็เออเรียกว่าอะไรไปไปเอ่อ recharge แล้วกันไป recharge ตัวเองครับผมแล้วก็พอได้กลับมาได้มาทำงานก็ก็รู้สึกว่าเออมี energy มีนู่นนี่มากขึ้นนะมี passion มากขึ้นนะครับผมก็เออผมว่านี่แหละก็มันเป็นอะไรใหม่ๆที่รู้สึกว่า ก็ชอบดีเหมือนกันนะเพราะว่าอาไปที่นั่นคนก็เรียกว่าอะไรไม่ค่อยได้รู้จักเรามากขนาดนั้นครับผมแต่ว่าเนี่ยแหละก็เหมือนที่โฟร์ทพูดเลยก็จะมีแบบเออบางคนก็ทักเราแล้วเราก็ตกใจอะไรอย่างเงี้ยว่าเอ้ย จำเราได้รู้จักเราด้วยเหรอมี มีมีช่วงหนึ่งผมไปผมไปเดินแบบ ผมไปเดิน ห้างห้างสรรพสินค้าอ่ะแล้วก็เออไปเจอไปเจอบูธของเอ่อ L'Oreal แล้วเขาก็บอกว่าเอ้ย you spokesperson เหรอเออเขาก็แบบจำเราได้ด้วยแล้วเราแบบอืมดีใจครับดีใจเพราะว่าแบบก็อยู่คนละมุมโลกเลยอ่ะแล้วก็แบบเขาก็ยังจำเราได้ยังรู้จักเราอะไรเงี้ยผมก็เซอร์ไพรส์ดีครับ
อีกมุมหนึ่งคือวันเกิดไปฉลองวันเกิดเป็นไงบ้างวัน่เกิด
อ่าใช ก็สนุกดีครับเป็นบรรยากาศใหม่ๆก็ไม่ค่อยไม่เคยได้ไป คือจำได้จะไปเวียดนามจำได้แหละจำไม่ผิดจะไปเวียดนามที่ไปฉลองวันเกิดที่นั่นแล้วก็ครั้งนี้แหละที่ไปที่ไปที่อยู่อเมริกาอะไร ยู เอส เอ อะไรเงี้ยก็เป็นบรรยากาศใหม่ๆดีเพราะทำงานวันเกิดพอดีครับใช่เขาบอกว่าทำงานวันเกิดจะมีงานทั้งปี
ได้ทำงาน
อ่า
ดีเลยเข้าทางเลย
เราคิดไงมั้ย
เป็นเคส
ได้ทำงานตลอดทั้งปี
ดีเลยเข้าทางเลยเพราะว่าชิลอยู่แล้วเพราะว่าป่วยไปแล้วหายป่วยไปแล้ว
เออพร้อมแล้ว
พร้อมลุยพร้อมลุยพร้อมอยากจะป่วยอีกรอบอะครับผม
เอ้ย
ขอแบบว่าไข้หวัดใหญ่เข้ามาได้ไหมครับอะไรอย่างเงี้ยเออพร้อมพร้อมพร้อม
เออเจมวยพรเพื่อนไงบ้างเพราะเราอยู่ในช่วงเวลาสำคัญเขาตลอดเวลา
อ๋อเออก็ ก็นี่แหละก็ก็อวยพรให้ให้โฟร์ทสุขภาพแข็งแรงแล้วก็เออเรียกว่าอะไรอ่ะมีแต่ความสุขอยากทำอะไรได้ทำอย่างนี้ตลอดเพราะว่าโฟร์ทเป็นคนที่มี passion อยู่แล้วครับผมก็เออก็ดีใจที่ที่ได้อยู่ด้วยกันหลายๆหลายๆปีแล้วครับผม
มีต้องมีซื้ออะไรให้เขาไหมหรือว่า เพื่อนเรามีทุกอย่างแล้ว
ซื้อไปแล้วครับซื้อไปแล้วก็ให้ให้ไปแล้วเรียบร้อยครับผมที่อเมริกาครับ
อ่ะพี่ถามอีกเรื่องหนึ่งเรางอนอะไรกันหรอ ในไลฟ์สดแต่เขาไม่ให้เข้าไม่เข้าแล้วก็แล้วเป็นยิ่งใหญ่เกรียงไกรมากถึงก็หลับคาไลฟ์มันคืออะไรพี่อยากให้เรียบเรียงไทม์ไลน์พี่ฟังหน่อยลูก
วันอะไร อ๋อ
เออจะถึงถึงก็ต้องไปแยกไลฟ์กันอะไรอย่างเงี้ย
เออคุณคุณลองพูดดิ
ก่อน
ว่าทำไมถึงไม่ช่วยดึงเขา
ไม่รู้
แต่
เข้าไป
มันยังไง
เอาเหตุการณ์ใหม่
ไม่รู้ก็คือตอนนั้นง่วงไงตอนนั้นง่วงก็แบบแต่ว่านอนไม่หลับเลยก็เลยหาแบบหาอะไรทำเพราะว่าที่
เออ เออ
time zone อเมริกากับที่ไทยอะไรเงี้ยมันต่างกันก็เลยคิดว่าคนที่ไทยน่าจะยังไม่หลับ
เออ อ่า อืม
แล้วก็พูดคุยกับคนที่ไทยให้ให้ให้เราง่วงดีกว่าแล้วเราก็เผลอหลับไป
อ่า
ในไลฟ์อะไรเงี้ยเออ
ไม่จริงคุณหลับปลอม
เอาเหรอ
คุณหลับปลอม
เหรอ
รู้ดูออก
ไม่เป็นไรไม่ต้องงอนนะเพื่อนเดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวง้อโอเค
นี่
ใช่
อ่าใน part ของฝั่งเจมีไนน์รู้สึกยังไงบ้างกับเพื่อนที่
ตอนนั้นตอนนั้นในไลฟ์เรายังไง
คือ
ทักก็แล้ว
อ่ะตั้งแต่ผมเข้าไปใช่ไหมคือผมก็เห็นเขาแบบพูดพูดแบบที่ไม่ได้มองโทรศัพท์อยู่แล้ว
เออ
อืม
เออแต่ว่าก็ไม่คิดว่าจะไม่มองขนาดนั้น
อืม
ผมก็อ่ะพิมพ์คอมเมนต์ไปเอ้ยเพื่อนรับหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาไม่เห็นอ่ะไม่เห็นอันแรกอาจจะเข้าใจแล้วเขาก็พูดไปว่าเอออยากทำอย่างงู้นอย่างนี้นะอยากนู่นนี่เอ้ยอันนี้เราก็ชอบอันนี้เอ้ยอันนี้ลืม
อ่า
เออใช่
ชื่อเดี๋ยว แล้วแล้วเราก็เลยแบบเออพิมพ์เข้าไปอันนี้เปล่าเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
ก็อ่าไม่เห็น
อ่า
อ่าแล้วบอกอ่าก่อนที่มึงจะคิดนู่นนี่มึงดูนู่นนี่ดูโทรศัพท์หน่อย
เห็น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 
แต่ก็ไม่ดูผมก็เลยเออช่างมันไม่เป็นไรแล้วเราก็เลยไปไลฟ์เราก็ไปบ่นต่อแล้วพอเขาเข้ามา
อ่า
เราก็ไม่เห็นไง
อ่า
อันนี้ไม่เห็นจริง
อ่า
ไม่ได้ไปการเอาคืน
ซึ่งโฟร์
นี่ไงก็ก็เขางอนผมด้วยเขาต้องไปผมไลฟ์อยู่แล้วเขาไปเปิดไลฟ์อีกไลฟ์หนึ่งเลยเพื่อ
ใช่ไหม
ใช่
ที่จะแบบว่าเออเขาเรียกว่าอะไรนะ
ๆบ่น ไปบ่น
อะไรไม่รู้เออ
ใช่เขานอนเศร้าคาโทรศัพท์เลยนะหน้าจอแล้วนอนแบบอย่างนี้เลยอ่ะ
จริงเหรอ อ๋อสงสัยจะคิดถึงผมมากเพราะว่าห่างกันไม่กี่ชั่วโมงก็ก็คิดถึงแล้วอะไรเงี้ยอยากจะพูดคุยด้วยเพราะว่าเพิ่งจากกันไปตะกี้เอง
เออ
เออ
อะไรเงี้ยสงสัยเขาคิดจะคิดถึงผมมากเลย
เออ
ซึ่งยืนยันว่าโฟร์เห็นหรือไม่เห็นกับคอมเมนต์เจมีไนน์ประมาณสิบคอมเมนต์
เห็น <laughs> เห็นแต่ว่า
เห็นไหม
เห็นไหม
เห็นไหมล่ะ
ไม่ คือคือ คือ เจมีไนน์เข้ามาปุ๊บแฟนเขาจะพิมพ์อย่างเดียวเจมีไนน์รับเจมีไนน์ด่วนแล้วแล้วแล้วรู้สึกว่าทำไมทำไมผมต้องทำตาม
อ่า
อิสระ
ผมมีความคิดเป็นของตัวเองผมมีอะไรเป็นของตัวเองทำไมผมต้องทำตามพวกคุณ
อ่า
เออ
โฟร์ทเท่ากับอิสระผมจะให้รู้ว่าโฟร์ทเท่ากับอิสระ
อ่าเจมส์
โฟร์ทเท่ากับอิสระ
เจมส์คิดไหมว่าปิดไลฟ์แล้วเดินไปเคาะประตูที่ห้องเลยว่าเปิด
<laughs> ผมไปห้องผมไปชั้นเขาไม่ได้แต่หมายถึงเออก็เรียกว่าอะไรอ่ะอืมเข้าใจได้ว่าโฟร์ทเท่ากับอิสระเพราะฉะนั้นเราก็เท่ากับอิสระเหมือนกันเราก็ไปเปิดอีกไลฟ์หนึ่งเลยใช่แล้วก็เรียกว่าอะไรคือผมพยายามทำให้เอ่อทำให้แฟนๆแล้วเพื่อที่จะเห็นเอ่อ
ใช่
moment แต่เดี๋ยวเราจะได้เห็นอย่างแน่นอนไม่ต้องห่วง
แต่แฟนๆเขาสลับแอคไม่ทันเลยนะต้องไปทางนี้ทีทั้งบ้านนี้
อ่า
สลับสลับสลับแอคเหรอ
ทีทั้งไลฟ์นี้ที
หายไปเลยก็ก็งงว่าเอ้ย
เกิดอะไรขึ้น
ตอนแรกตอนแรกหายไปสี่พันเอ้ยเขาทำอะไรวะอ๋อเจมีไนน์เปิดไลฟ์
อ่า
เขาก็เลยหนีจากไลฟ์ผมไปเลย
อ๋อไป support ไลน์นี้
เออกลายเป็น เออกลายเป็นไม่มีคนดูผมไปเลย
เห็นไหมผมก็
อ่าแล้วหลับมัน
เออ
บอกแล้วว่าเออ
สนุกขึ้น
เศร้าจัด
เราก็จอยไลฟ์กันเราจะได้แบบเออเห็นไหมล่ะ
เออใช่ใช่
พี่ถามเรื่องนึงเรื่องสุขภาพหลายคนเป็นห่วงเราสองคน tag team ไปเข้าโรงพยาบาลเดือนนี้เราเข้าเดือนหน้าเราเข้า
ทีมเข้ามา
tag team เข้าโรงพยาบาล
มันเป็นยังไงบ้างตอนนี้อาการมันเป็นยังไงกับสิ่งที่มันต้องเผชิญอยู่
สลับกัน
กับสิ่งที่มันต้องเผชิญอยู่
ไม่กับสิ่งที่มันต้องแบบว่า
ดีขึ้นแล้วครับดีขึ้นแล้วหลังจากกลับอเมริกาก็เออก็ไปหาหมอเรียบร้อยแล้วก็เออ ก็ก็ดีขึ้นครับเนี่ยตอนนี้ทุกคนก็น่าจะเห็นว่าสุขภาพแข็งแรงดีอยู่ผมคนก็น่าจะแข็งแรงดีอยู่
ผมไม่ยอม
พี่โฟนล่ะพี่โฟนล่ะแบบเรื่องตาเนี่ยหลายคน
ตาใช่ไหม
เออ
เออมีแต่คนทักเรื่องตาก็คือคือเมื่อเช้าเนี่ยไปหาหมอมาแล้วคือหมอเขาให้ผ่าแต่ว่าผ่ามันจะเป็นแผลเป็นอะไรเงี้ยมันก็แต่งหน้าไม่ได้ก็เลยต้องรอเวลาที่แบบว่าเออหยุดงานแล้วก็ไปผ่าก็พักต้องสองวันสองวันอะไรเงี้ยซึ่งไม่มีไม่มีเวลาว่างไปเลยอะไรเงี้ย
มัน บอกว่ามันเป็นแบบมันเป็นอาการ
มันผมก็จำชื่อไม่ได้เหมือนกันนะมันเป็นอาการอะไรสักอย่างหนึ่งก็เกิดจากพักผ่อนน้อยมันมาตอนที่ผมเป็นเป็นไข้หวัด
ตอนนี้เข้าโรงพยาบาลที่อเมริกา
ไข้หวัดครั้งที่แล้วอะไรเงี้ยแล้วมามาเป็นแพ็กเกจแต่แพ็กเกจนี้อยู่ยาวหน่อย
เออแพ็กเกจคู่
แทรกซ้อนเหรอ
ใช่แพ็กเกจแพ็กเกจนี้
แพ็กเกจคู่
ไม่แค่เสริมเสริม
เออแพ็กเกจเสริม
แพ็กเกจเสริมอันนี้เป็นรายปีด้วยไม่ใช่รายเดือนรายเดือนก็หายไปแล้วอะไรเงี้ยเป็นรายปีก็เลยแต่ว่าเดี๋ยวไม่ต้องห่วงคือเดี๋ยวจะไปไปจัดการ
ขึ้นมาเออเสริม
บริเวณหน้าให้ให้
แล้วไม่งั้นถามเลยว่าทำไมก็ต้องผ่ามันเพื่ออะไร
ก็เพื่อให้มันหายไงพี่
ไม่
ผมไม่เข้าใจหมายถึงว่า
แล้วคือมันเป็นเพราะอะไรอ่ะมันเป็นเพราะอะไร
ถ้าถ้าไม่ผ่าแล้วมันถ้าไม่ผ่าแล้วมัน
มันเป็นภูมิแพ้หรือว่า
คือตอนนี้
จะจะใช้ชีวิตได้ไหมหรือ
อะไร
ไม่แต่มันไม่ได้เป็นอันตรายอะไรใช่ไหม
พี่เอาฟังนะผมก็อยู่ดีๆเนี่ยผมหลับใช่ไหมตอนนั้นผมเป็นไข้ใช่ไหม
อ่ะ
อ่า
แล้วอยู่ดีๆไอ้เม็ดเนี่ยมันขึ้นมาเฉยเลย
อ่า
แล้วผมก็เอ้ยซวยแล้วก็เลยทำงานไม่ได้ด้วยทำงานไม่ได้เพราะป่วยด้วยแล้วก็อันนี้ด้วยเพราะว่าตอนแรกเนี่ยเหมือนพี่เคยเห็นนักมวยโดนต่อยไหม
อ่ะ อ่ะ อ่ะ
เนี่ยผมโดนนักมวยมันโดนต่อยเลยบวมบวมเป่งเลยแล้วทีนี้ก็เออกำลังหาคลินิกอยู่นะครับก็คลินิกก็เข้าได้นะครับผม
ตาม จริงๆมันมีผลต่อการมองเห็นเราไหมโฟ
ใช่
ฮะ
อะไรนะ
มองเห็นต่อการ
พี่บอก
มีผลต่อการมองเห็นเราไหมลูก
เข้าเบอร์เบอร์เนี่ยคือแบบคือมองไม่เห็นเลยอ่ะ คือตาซ้ายมองไม่เห็นเลยอ่ะคือแบบ แบบ
มันมันเป็น
คือ คือวันแรกเป็นมาคือเหมือน
พี่เบอร์หมอไหมวะ
โอ้ใช้ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม
เชื่อได้เนี่ย
แฟนจะเป็นห่วงไม่
อ๋อ
ไม่ได้เป็นไรไม่ได้เป็นไร
ไม่เป็นอะไรก็ไม่ต้องเป็นห่วงขนาดนั้นเดี๋ยว ก็เหมือน ก็เหมือน ก็เหมือนเป็นแผลอะไรเงี้ยเออแล้ว
อ่า
เออ
ก็เดี๋ยวจะไปทำให้มันหาย
มันเจ็บหรือมันมันเคืองมันอะไรไหม
มากเลยพี่ถึงแบบว่าโอ้โห
เหมือนแบบ
ก็เหมือนพี่เคยโดนพี่เคยโดนต่อยไหม
ยับยับ
ไม่เคย
พี่เคยโดนต่อยไหมเอาสักที
ลองไหมพี่ลองไหม
ไม่ต้องสาธิตไม่ต้องสาธิต
เป็นไหม
ก็คือก็คือมันแค่มีปัญหาการแต่งแต่งหน้าอย่างเดียว
โอเคพูดโอเคสรุปนะสรุปนะคือไม่เป็นอะไรก็คือรอที่จะไปทำให้มันหายดี
อ่า อ่
เออ
โดยการ
า
โดยการเจาะหรือการเป็นผ่าตัดอะไรเงี้ยเออทำให้
อ่า
เออ
มันหายดีก็ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวจะไปทำเพราะว่ายังไม่มีเวลาไปทำอะไรเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำไปแล้วแต่งหน้าทับเดี๋ยวมันจะติดเชื้อ
เออเป็นลูฟี่ไงฮะ อยากเป็นลูฟี่
อ่า
เอ อ
ก็เลยหาเวลาอยู่ครับ
รอเวลา
อ่า
ใช่ไม่ต้องห่วงนะครับผมอันนี้ก็เป็นแบบเท่ๆไปก่อน เออใช่หน้าสดก็จะเห็นเป็นแบบว่าแดงๆเต่งๆนิดนึง
อ่า
ก็เท่ๆเหมือนกันแบบว่า feel เออก็ชอบดีนะครับ
ครับ เออ
มันเป็นเป็นสิ่งที่เออเป็นช่วงหนึ่งที่ที่เคยแบบว่าเอ้ยเหมือนเอ้ยโป๊ไปทำอะไรมาโดนต่อยเหรออะไรเงี้ย
bad ดี bad ดี
เอาโท
อ๋อไม่ใช่แค่เป็นแบบว่าแผลนิดนึงอะไรเงี้ยใช่
อ่าเท่ๆไป
ใช่ก็เท่ดี
ตอนเท่เหรอ
ประสบการณ์
เป็นประสบการณ์ชีวิตแต่ว่าหายแน่นอน
อ่า
มันไม่ได้อยู่กับเราตลอดชีวิตครับใช่
อ่าแค่รอเวลาไปรักษาเท่านั้น
อ่ารอแป๊บหนึ่ง
อ่า
ใช่เป็นแพ็กเกจที่ที่มันเสริมมา
หล่อบาฟมึง
คำถามสุดท้ายคำถามสุดท้ายแล้ว challenge กับพี่แบมเป็นยังไงบ้างครับ
เอาข่าวได้
challenge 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 กับพี่แบงค์ challenge กับพี่แบงค์
อ่า challenge กับพี่แบมเป็นยังไงบ้าง
เอานะตึงมาตามแล้วนะตึงช่วยด้วยช่วยด้วยเร็ว
ได้ค่ะแป๊บนึง
นะตึง
อ่ะ challenge กับพี่แบมเป็นยังไงบ้าง
ปาดมารวบแล้ว อ่ะ
challenge challenge กับพี่แบม
เออ
อ่าพี่แบมก็ตอนนี้มีอัลบั้มใหม่ครับผมก็ทำที่ไทยนี่แหละแล้วก็เขาก็อยาก support T-Pop อะไรอย่างเงี้ยเขาเลยมาทำทำกับพวกเราด้วยผมก็ได้ไปเต้นกับพี่แบมแล้วก็โฟร์ทก็ได้ไปเต้นเหมือนกันครับผมก็เขาก็เต้นเพลงเราด้วยแล้วเราก็เต้นเพลงเขาด้วยครับผมก็ นี่แหละ <laughs> ก็ไปต่อท่าให้พี่เขาเป็นครั้ง
ออกออก step ตอนออก step เป็นไงบ้าง
เอา step แบบ
ตอนออก step
หมายถึงว่าตอน
โหคือต้องชื่นชมอย่างหนึ่งนะคือที่เห็น
พี่แบมต่อท่าเร็วมาก
ที่เห็นเขาไปทำ challenge กับทุกคนเลย
เออเออ
กับวง girl group ไม่ก็ boy group อะคือเขาต่อตรงนั้นเลยแล้วก็เต้นเขาไม่ได้ฝึกมาจาก
อ่า
เออก็เลยถามว่าเขามีเวลาในการดูท่าหรือ
นั้นนะ คือเพลงผมเขาก็เพิ่งฝึกแล้วเฮ้ยทำไมเต้นเก่งกว่าเจ้าของเพลง เต้นเก่งกว่าผมอีกแล้วก็
เต้นเร็ว
เก่งมากใช่ก็เลยก็เลยไปหาว่าเออทำไมทำไมอ๋อคือมีเพื่อนบอกว่าเออพี่แบมเขามีชื่อเสียงในการแบบว่ารับท่าเร็วแล้วก็เก่งท่าอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็เลยไม่แปลกใจที่โอ้เป็นแบบ
step step ดูเป๊ะกว่า
ระดับ top ในในในโลกเลย
เออ
ปรมาจารย์
ปรมาจารย์เลย
เออ
แล้วเราเราซ้อมเพลงพี่เขาล่ะ
ใช่ใช่รับท่านเลย
คือเชื่อว่าคือผมเห็นพี่วันนั้นอะแล้วผมก็งงเว้ยแล้วผมก็มีพี่แบบเป็นไอดอลอีก แบบจริงๆจังๆเลยแล้วผมก็ไปดูเขาเต้นคือเก่งมากๆเลย
อืม
ชื่นชมมากครับ
กี่ take มาสำหรับเราที่ทำที่ทำ
อะไรครับ
ตอนเด็ก
มาดึกเพลงตัวเองใช่ไหมหลาย
challenge
take หน่อยพี่เขาเต้น
เออที่เราต้องเต้นเพลงเขาอะ
แล้วที่เต้นกับเขาอะ
ไปกับผมอีก ผมเหรอเอาสอง take แต่ผมเต้น feel feel อะไรเงี้ยเออก็ไม่ได้จริงจังผมเต้นไม่ได้เก่งเข้าเขาอะไรเงี้ยผมก็เลยแบบว่าแล้วชิมามาเซ
ฟิลฟิล
มันแมวขย้อนขย้อนหด
แมวกระย่อนขน
อยู่อย่างนั้นใช่ขอเวลาไปฝึกไปบ่มเพาะตัวก่อนนะเดี๋ยวมาเต้นใหม่อีกรอบนึงใช่
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เกิดมองตรงก่อน
จริงทำจริง
แมวขย้อนขน